ก่อนจะเริ่มรีวิวในวันนี้ฝากกดติดตามช่อง SD AutoReview ของเราด้วยนะครับ ช่องที่จะพาคุณไปรู้จักรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดก่อนใคร ทั้งรีวิวเจาะลึกสเปคเต็มระบบและฟีเจอร์เด่นๆที่คุณไม่ควรพลาดหากคุณชอบรถยนต์หรือกำลังหารถใหม่ไว้ใช้งาน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยครับ วันนี้ SD AutoReview จะพาทุกท่านไปรู้จักกับรถบ้านรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Honda นั่นคือ สองพันยี่สิบหก Honda Motorhome ซึ่งนับว่าเป็นก้าวสำคัญของ Honda ในตลาดรถบ้านระดับพรีเมียมที่เน้นทั้งความสะดวกสบาย ความล้ำสมัยและประสบการณ์ในการเดินทางที่เหนือระดับ รูปลักษณ์ภายนอกของ สองพันยี่สิบหก Honda Motorhome มาในดีไซน์ที่โดดเด่นทันสมัยและดูหรูหรามีความเป็นเอกลักษณ์ด้วยไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Matrix ที่มีดีไซน์เฉพาะตัวช่วยเพิ่มความปลอดภัยในเวลากลางคืน พร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ตกแต่งด้วยโครเมียมผสานโลโก้ Honda ใหม่ล้ำอนาคต เส้นสายด้านข้างเรียบหรูและดูโฉบเฉี่ยว สะท้อนบุคลิกของรถบ้านที่เหมาะทั้งการท่องเที่ยวและการใช้งานแบบมีสไตล์ มาพร้อมล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วที่ดูแข็งแรงและพรีเมียม เครื่องยนต์ของรุ่นนี้ใช้ระบบ Hybrid เทอร์โบขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังสูงสุดที่ สองร้อยห้าสิบ แรงม้าแรงบิด สามร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้การเร่งที่นุ่มนวลและประหยัดเชื้อเพลิงอย่างน่าทึ่ง รองรับการเดินทางไกลได้อย่างมั่นใจ พร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้ออัจฉริยะ ที่สามารถปรับสภาพตามพื้นถนนอัตโนมัติ ไม่ว่าจะเป็นทางลาดชันทางลูกรังหรือถนนเปียก ภายในของ สองพันยี่สิบหก Honda Motorhome ถูกออกแบบมาเพื่อความสบายสูงสุด เบาะนั่งหุ้มหนังแท้ระดับพรีเมียมพร้อมระบบระบายอากาศและนวดไฟฟ้าในเบาะคู่หน้า ระบบปรับอากาศแยกโซนสี่ตำแหน่งพร้อมระบบกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า และโหมดฟอกอากาศห้องโดยสารเงียบสนิทด้วยเทคโนโลยีเก็บเสียงรอบคัน หน้าจอ Infotainment ขนาด สิบห้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบเสียงรอบทิศทางจาก Bose จำนวน สิบสอง ลำโพงให้ประสบการณ์ความบันเทิงเต็มอรรถรส ฟีเจอร์พิเศษของรถบ้านคันนี้คือการแปลงพื้นที่ภายในให้กลายเป็นพื้นที่พักผ่อนได้อย่างลงตัว มีเตียงคู่แบบพับได้พื้นที่ห้องครัวขนาดเล็กพร้อมเตาไฟฟ้า ตู้เย็นไมโครเวฟ และอ่างล้างจานพื้นที่นั่งเล่นสามารถปรับเป็นโต๊ะรับประทานอาหารหรือโต๊ะทำงานได้อย่างยืดหยุ่น พร้อมหน้าต่างบานกว้างให้รับแสงธรรมชาติ มีหลังคาเปิดพับได้พร้อมแผงโซลาร์เซลล์ในตัวเพื่อใช้พลังงานไฟฟ้าสำรอง ในด้านความปลอดภัย Honda ได้จัดเต็มระบบ Honda Sensing รุ่นใหม่ล่าสุดรวมถึงระบบช่วยเบรกฉุกเฉินระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบตรวจจับคนเดินถนนและจักรยาน ระบบช่วยจอดอัตโนมัติ สามร้อยหกสิบ องศา และกล้องรอบคันความละเอียดสูงมีระบบแจ้งเตือนการชนแบบแสดงผลบนกระจกหน้าและการสั่นเตือนที่พวงมาลัย เพิ่มความมั่นใจในทุกการขับขี่ จุดเด่นอีกอย่างคือระบบ Smart Home Integration ที่เชื่อมต่อกับบ้านอัจฉริยะได้ สามารถควบคุมอุปกรณ์ต่างๆ เช่นไฟเครื่องปรับอากาศหรือกล้องวงจรปิดจากในรถผ่านจอหลัก และยังสามารถสั่งงานด้วยเสียงผ่าน Honda เอ ไอ Assistant ได้อีกด้วยนอกจากนี้ยังมีระบบเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตความเร็วสูงภายในรถ รองรับการใช้งานทั้งสำหรับทำงานและความบันเทิง สรุปโดยรวม สองพันยี่สิบหก Honda Motorhome คือรถบ้านระดับพรีเมียมที่ตอบโจทย์ทั้งไลฟ์สไตล์การเดินทาง ความหรูหราความสะดวกสบายและเทคโนโลยีล้ำสมัยเหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวแบบอิสระหรือการพักผ่อนในบรรยากาศส่วนตัว พร้อมสมรรถนะที่ไว้ใจได้ในทุกสภาพถนน และระบบความปลอดภัยเต็มรูปแบบจาก Honda สุดท้ายนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง SD AutoReview ของเราด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดการรีวิวรถรุ่นใหม่ล่าสุดก่อนใคร และถ้าชอบวิดีโอนี้กดไลค์กดแชร์ และแสดงความคิดเห็นไว้ด้านล่างได้เลยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณที่รับชมครับ